ส่งยามเบเซยาบอยก็ไม่กินกับช้างเด็กบอย เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราจะไปไหนกันดีอ่ะใช่เฮ้ยฉันซื้อกับพ่อพี่ริมน้ำไหมอ่ะ ไว้อ่ะเพื่อน ก็คงขอโทษนะที่มันเสียประมาณนี้ผมผมไม่รู้เป็นอะไรของมันกินยาไม่รู้กี่ช้อนอะ คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงไอเป็นบางช่วงครับ <coughs> นะครับ โอเคไปเลย โอเคเหมือนว่า ซื้อกับข้าวอะไรงั้นอ่ะสั่งซื้อกับข้าวไม่ริมงานไหมอ่ะ ทำไมไหนซื้ออะไรแปลกๆมาเยอะมาเยอะจริงๆนะใช่ มันราคาเท่าไหร่อ่ะ เออแบบ เออแปลกมือ ไอ้ซื้อแปลกๆมาอีกเลยแกเขามีริมน้ำใช่ไหม เราพูดอะไรก็ก็จะไป ไป เฮ้ยในสุดก็ถึงสักทีนะ แกเขามีริมน้ำเออเพื่อนบ้านหลังนั้นมันหายมันไงใช่ เออมันมีคนยกกลับไปแล้วอ่ะฮะยกกลับไปอีกแล้วเหรอ ไม่ไม่ให้อยู่ก่อนเหรอไม่ใช่แบบนั้นเพื่อน <coughs> ครั้งนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอเพื่อนว่า ครั้งนี้มันช่างบอกให้คุณมายกกลับไปเพราะว่าบ้านหลังนี้งั้นมันเกะกะที่ริมน้ำอ่ะ ฉันเลยบอกให้ช่างมายกไปค่ายกเท่าไหร่อ่ะสามพัน ว้าวงั้นมันกี่คงหิงมายกอะก็สามพันคงเนี่ยอ๋อ ที่จ่ายไปมันก็มูลค่าการมาใช่สมมติหนึ่งบาทคนก็มาหนึ่งคงอ๋อ จริงๆเหรอ ใช่ นี่นี่เขายกบ้านหลังนั้นไปไว้ไหนไว้ที่หลังบ้านของฉันเนี่ยฮะ ไว้บ้านหลังบ้านของไงแล้วค่ายกไปมาเท่าไหร่ เออเราห่างจากที่นี่ประมาณสองร้อยสิบสามเมตรก็สองร้อยเก้าค่าย้ายบ้าน ย้ายบ้านนี้ก็สองร้อยสิบสามแหละ อ๋อมันย้ายกิโลเมตรใช่ไหม เก้ากามันแหละโอเคเมื่อไงที่สุดอย่างฉันก็จะได้ได้น้ำมันสักที เฮ้ยไปหาได้น้ำพวกเราเฮ้ยฉันนี่เบื่อหน่ายกับง่ายจริงๆแรง เฮ้ยฉันก็อย่าไปเบื่อหน่ายมึงเลย นี่เหรอฉันลืมเตรียมอะไรฉันเตรียมอย่างนี้มาด้วยอะไรเหรอ นี่ เฮ้ยของที่พวกนายชอบกินก็คือเบียร์เนี่ย เบียร์สี ฉันขอสีอย่างนี้กันนะ นี่ สีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสีไข่งอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเดี๋ยวค่อยๆออกไปหน่อยเฮ้ยไงมันจะไต่หัวฉันกันอยู่แล้วเนี่ย เออของฉันเอาอันนี้แล้วกันนะ นี่ ของฉันเอานี้กัน ของฉันเอานี้แล้วกันนะ ของของฉันเอานี้แล้วกันนะ ฮะอะไรอะไรเฮ้ย ไม่เกี่ยวสักหน่อยเฮ้ยเยี่ยมมันยาวเนี่ยเฮ้ยฉันไม่กินอย่างนี้อ่ะ อ่ะ งั้นจะยิงไป โอเคเอางี้กันเฮ้ยเหลืองอะไรโยงทิ้งทำไมโคคีโคคี เฮ้ยยังมีเบื่อไงกับนายจริงๆเหลือง ทำไมทำไมนายถึงโยนทิ้งอ่ะเออถ้ามีขวากง่ายๆไป เฮ้ยฉันก็กินขวากนี้ก็ได้วะ เอาเอาเอามาดื่มกันดื่มยำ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 โอ้อร่อย อร่อย เฮ้ยไหนลองดูสิ ยำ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 โอ้อร่อย โอ้อร่อย อร่อยมากเลยขนาดนี้เลยเหรอไหนลองชิมสิ ยำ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 โอ้อร่อย อร่อย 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 อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆจุงแผลเป็นไง มายาของนกกระจู ฉันจะแก้ไงล่ะนายชอบแก้ฉัน เฮ้ยยังไงยังไงจะแก้ไง นายจำตรงนั้นไม่ได้หรอที่นายบอกว่า <coughs> ที่นายบอกว่าสีกำแพงเอา ใช่ไหมฮะ โอเค เอาไอ้ฉันมีผู้ด้วยฉันก็จะจะเอามาติดฉันก็จะได้พี่เองเองอีกแล้ว มันจะได้พี่เองอะไรอ่ะ นี่ไงหมูป้าอย่างนี้ไอ้แล้วเหรอใช่ โอเคเหมือนว่าจะมีผู้นะ เงยอย่าเผาบ้านนี้นะใช่ ซื้อมาสองพันกว่าบาทเนี่ย
เฮ้ยทุกคนดูดิเขาใช้เครื่องแปลภาษาคุยกับสัตว์
ฉันมีผู้อยู่นะ เนี่ยผู้งี้ มันเอามันเอาไว้จุกกับไอ้คนที่มันจุกเนี่ย จุกอาป้ามึงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเออจริง เอามาผู้ผู้ ผู้เอาผู้เอาช่วงนี้ผู้ ผู้อะไรเนี่ย จุกบนหลังคาไอ้จะจุกบนหลังคาบ้านพักเลยใช่ เฮ้ยคนมันอินดี้เลยจุกบนหลังคาบ้านเลย กลุ่มชายชะกันกลัวหมิงเหงียงว่าจะขู่ใจสิ่งนี้ ไงผู้ผู้ว่าชายชะกันกลัวหมิงเหงียงนี่มันใครฉันก็ไม่รู้เหมือนกันในข่าวอ่ะว่าจูผู้กัน ว่างั้นจูผู้นี่คืออะไร อ๋อฉันขอจุผู้ อ้าวกูพูดสวยงามนี่มันมันจะเป็นระเบิดที่ไหน ว้าวไม่มีอะไรเลย นี่ฉันมีผู้ที่มันจะเล่นแบบพี่เรพี่เรเลยนะ มันจะเล่นแบบไหน นี่ไงเอาผู้มาก่อน นี่ก็เสียบไว้ตรงนี้ไง เชื่อมไว้ เฮ้ยให้พ่อเขาเรื่องอย่าอย่านะเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก เพื่อนมันทะลึ่งไงโว้ย อยู่พูดอย่าเข้าใจผิดมันก็แค่พุมันก็แค่พุธรรมดานะมันก็แค่พุธรรมดาอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิดมันก็แค่พุธรรมดาโอเคกลับไปต่อ อ๋อฉันฉันฉันจะได้แบบพี่ไหนพี่ไหนเลยนะอาจจะได้แบบไหนอืมเฮ้ยนะ เจ็บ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 เฮ้ยเพื่อนเอาหางมาเพิ่มก่อนไหมเออเอาหางมาเพิ่มมาเอาหางมาเพิ่มมาให้ให้ฉันด้วยอ่ะเอาหางมาเพิ่มมาก่อน ให้มาให้ฉันด้วยฉันได้ตายอยู่แล้วมันให้มาด้วยดิ โอ้โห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  โอ้ เราไฟไหม้หมดเลย ไอ้ส้มมันก็งอแอ้งแมงอยู่อย่างนี้แหละสลบไป ฉันว่าถ้ามันฉีกมันก็คงตีมือ เฮ้ยสี่สิบปึ๊บ แขนมาสีที่หัวไว้ เขาฉี่เลยเขาฉี่เลยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ฉี่อย่างนี้เอง อะ อยู่อย่าเข้าใจผิดมันไม่หัวอยู่นั้นอย่าเข้าใจผิดอยู่คุกอยู่คุกมันก็แค่อย่าทำอะไรที่ฉี่ไปอยู่คุกอย่าเข้าใจผิดนะโอเคจะไปต่อ โอ้ย ให้เพื่อนรักษาบ้างดิอะฉันเจ็บมานานด้วย จากที่รอยาสิบปุ๊บเฮ้ยโฆษณาก็มาด้วยอยู่แล้ว อย่าเข้าใจผิดนะอยู่คุกมันก็แค่ธรรมดามันก็แค่ยาธรรมดา แต่เข้าใจผิดนะอยู่คุกขออย่าเข้าใจผิด มันก็เซ็นเซอร์ให้ไม่เซ็นเซอร์ดีกว่า ในช่องบิง ฮะ ทำไมยังไงพูดว่าไม่เซ็นเซอร์อะปื้มก็เจ้าของแฮกเอาดิ เฮ้ยน่าไม่เซ็นเซอร์หรอเมื่อกี้มันไม่ติดเหลืองเฮ้ย โอ้ยพูดพี่เลยอีกนะไงไม่เข็ดตาจริงๆเลยนะเนี่ย ฮะ อยู่คูบอยู่คูบมันก็แค่พูดธรรมดามันแค่พูดธรรมดาไอ้ไอ้ ไอ้นี่มันแค่ไม่เบียร์เฉยๆมันแค่พูดธรรมดานะอยู่คูบนะอยู่คูบ ขอให้เราคลิปนี้ขอให้อย่าติดเหลืองนะมันแค่พูดธรรมดา เย้ อยู่คูบอยู่คูบอย่าแบนคลิปอย่าแบนคลิปมันไม่ใช่ฉี่ไม่ใช่ฉี่มันก็ไม่ใช่ จู จูเว้ยมันก็แค่พูดธรรมดามันก็แค่พูดธรรมดานะอยู่คูบอย่าเข้าใจผิดมันไอ้นี่มันก็คือไฟนี่มันคือไฟอยู่คูบอย่าไปอย่าไปชกของร้อนของร้อน โอเคกลับไปต่ออยู่คูบอย่าแบงนะอย่าแบงนะนี่ แล้วมันเซ็นเซอร์ให้มันเซ็นเซอร์ดีผมเป็นว่าดูคลิปให้จบแล้วกันว่าสรุปว่าผมเซ็นเซอร์ว่าไม่เซ็นเซอร์โอเคกลับไปต่อ เอ้ยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไงไงไงพี่เอพี่เมย์อีกแล้วนะ ก็คนมันชอบนะนี่หว่า ช่วยไม่ได้งั้นเอาถังดับเพลิงมาให้ก่อน ว้าฉันก็ยังไม่หายใช่รอยบาดแผลก็ยังอยู่ รอยบาดแผลเขายังยี่ก็ยังอยู่นะ ต้องฉีกกำแพงนี่เลยค่ะไม่งั้นจะโดนแบบนี้ใช่ อยู่คุกอยู่คุก ไปพวกเราไปรักษาเขาก่อนไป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  ไปรักษาเขาก่อนไปไปไป ไปไปรักษาเขาก่อนไปไปรักษาเขาก่อนไป ไปพวกเราไปรักษากันให้เขาก่อนไปหนึ่งปีผ่านไป ปีไม่ใช่หนึ่งปี สิบนาทีผ่านไป ในที่สุดฉันก็มาสักทีก็ยังไม่ขึ้นบ้านเลยนะเออขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยก่อนกีหัวเงาใช่เนาะโอเคเข้ามาแล้วกันนะ ปุ้มบ้านกลางอากาศไงก็ดีจริงๆนะมันไม่ใช่บ้านกลางอากาศมันคือการข้อมกลางน้ำเออมันกลางน้ำตรงไหนวะเก้าเออมันคือห้องเรียนกันอย่างนี้ว่ะเฮ้ยว่าไงคุยเองอย่างเงี้ยมันไม่ได้น้ำกัน ไม่น้ำเย็นสบายดีเว้ยเดี๋ยวไงนอนไม่รู้น้ำคุณยิงสบายอะไรวะสิ โอ้โหยิงสบายจริงๆ ไอ้แล้ว ว่าว่ามีแกะไอ้เนี่ย ว่าว่ามีแกะไอ ว่าว่ามีแกะไอเลยกู โอ้ โอเคมัน เฮ้ยยังไงอย่าทำอะไรไม่มีเลย เฮ้ยเรื่องงานอย่างสบายใจจริงค่ะยิงเบื่อสุดยอดสุดยอด หลังจากที่ขึ้นมาแล้วเว้ยน้ำเย็นจริงๆเลย อ้าวฉันจะลองโยนไมโครเวฟเข้าไปดูนะ เฮ้ยงั้นจะโยน ไม่หรอฉันจะโยนทีวีมันไม่มีวันพังอยู่แล้วทีวีบ้านนายอะไม่มีพังใช่ทีวีบ้านป้ามึงอะไม่มีวันพังเห็นไหม ทีวีวีมันไม่มีวันพังง่ายๆหรอก มันก็เฮ้ยเออแปลกแสง ไปซื้ออะไรแปลกๆมาอีกแล้วนะวันนี้ก็ซื้อกับผมแล้วซื้อทีวีมาด้วยมันน่าซื้อบ้านวะ ไงทีวีทีวีเนี่ย ทีวีไม่มีบางครั้งยังไม่เปิดช่องค้างได้ อ่าคือมันมาขนาดระเบิดมันก็ยังไม่อย่างเงี้ย ระเบิดมันก็ยังไม่พังดูนะมันขนาดระเบิดมันยังไม่พังเลย เอาพังเลย ทีวีบ้าบ้ามึงอ่ะมันพังได้อยู่แล้ว ทีวีธรรมดา ใช่ เออ โอ้โห ถึง เข้าใจไอจะไปละ ไอจะไปแล้วมั้ง โอเคเหมือนว่ามันจะจบลงแล้วนะ ใช่ โอเคเรามีอะไรอีกก็ว่ามา เออฉันซื้ออย่างนี้มาซื้ออะไรมา ปลาสักหน่อยไม่ซื้ออะไรมาหาย เออเขาให้มาฉันซื้อมา ซื้ออะไรมาครับหมามเออนี่ไง กล้องจั่วหักไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ กล้องจั่วหักมันสามารถส่องส่องใต้น้ำได้อะ แต่ส่องอะไรมามันรู้กันว่ามันจะส่องอะไร เฮ้ยส่องปะการัง
Give me your money now.
แล้วก็โฆษณาอีก แล้ว
Please don't shoot me.
เอาเป็นว่ามันโฆษณาไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ส่องใต้น้ำ โอ้โหไม่เห็นจะจมเลย ว่านะครับนี่คือสารคดีสัตว์น้ำเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรนะครับนี่คือสารคดีสัตว์น้ำ แล้วตรงนี้เราจะดำลงไปลึกๆด้วยครับตรงนี้อยู่ที่ความลึกเท่าไหร่เราก็ไม่ทางเราก็ไม่รู้ ที่แรกเราก็ดำลงไปเรื่อยๆครับโอเคตรงนี้ก็ถึงก้นสมุทรนะ ไอ้เพื่อนมันใกล้ถึงก้นสมุทรด้วยว่ะงูก่อนงูก่อน โอ้ครับตรงนี้เราดำจมไปจนใกล้ถึงก้นมหาสมุทรแอตแลนติก นะคะเอาอย่างเราใกล้ถึงก้นสมุทรแล้วครับตรงนี้ครับตรงนี้เราจะชิดก็ไม่โอเคเราชิดแล้วครับนี่คือก้นมหาสมุทรนะครับ นะครับ เฮ้ยเหรอกุ้งมหาสมุทรมันได้เข้าเนี่ย ฉันอยากลองลงไปจริงๆไอ้ไม่ได้นะมันจะลงไปไม่ได้เฮน่าช่วยมือฉันเถอะ เชื่อมือเถอะฉันลงไปได้อยู่แล้วอะเออ ฉันลงไปได้อยู่แล้วอะเออ แล้วนี่สิคุยฉันลงไปได้อยู่แล้วฉันก็สามารถว่ายขึ้นมาได้ภายในสี่สิบองศาเซลเซียส แต่ว่ามันว่า ก็หายขึ้นเลย ไอ้ควาย โอเคมันฮ่าสมมามาใช่ใช่ใช่ แกพูดอะไรนะเมื่อกี้ เอ้ยไม่พูดอะไรไม่พูดอะไร แกพูดอะไรนะเฮ้ยไม่พูดอะไรครับไม่พูดอะไรครับพี่พี่ผมขอก่อนจะครับผมจะครับผมนะ เหมือนว่าว่าแกจะตายแล้วนะ ใช่นะ แม่เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไร อ้าสวัสดีครับผมเจ้าของบ้านจะมาเก็บเงินเก็บเงินทำไมเจ้ โอเคหวังว่ามันจะมีความสุขมากเลยที่มันได้ตายอย่างเงี้ย ใช่ โอเคงั้นเรากลับบ้านกัน ไปกลับบ้านโว้ย